เรานั่งวัดอุณหภูมินั่งวัดปริมาณน้ำฝนแป๊บเดียวตอนเช้าคือยี่สิบเก้าตอนเย็นๆเกือบสี่สิบแล้วอย่างเงี้ยพืชเนี่ยน็อกภายในข้ามวันเลย หรือผลผลิตเนี่ยรสชาติเสียหายคุณภาพเสียหายท่วมกับแล้งจะสลับกันยังกะตีกลอง พูดได้คำเดียวว่าถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น คำนวณไม่ได้มากขึ้น
ภาวะวิกฤตน้ำท่วมมานี่ก็พูดจริงๆก็ปีที่สามแล้วนะคะเราเป็นนาลุ่มปัญหาเรื่องน้ำก็มี ก็เลยปรับพื้นที่นะคะทำนาข้าวนะคะลดลง ปรับคันนาให้สูงขึ้นแล้วก็ตรงที่ลุ่มมากๆเราก็ปลูกพืชทำเป็นนาบัวนะคะให้เข้ากับบริบทมากที่สุดค่ะ เราทำอินทรีย์ในชุมชนคนเดียวมันก็เหมือนรอบข้างยังเป็นเคมีอยู่นะคะจุดตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากขับเคลื่อนให้ตำบลคูเมืองนะคะเป็นตำบลของเกษตรอินทรีย์ก็เลยเข้าไปประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองผู้นำชุมชนนะคะร่วมประชุมการวางแผนหารือเพื่อที่จะให้มีการขับเคลื่อนในระดับตำบลนะคะตรงนี้และเราก็ยังชวนโรงเรียนนะคะอีกห้าโรงเรียนในตำบลคูเมืองนะคะมาร่วมฟังนโยบายนะคะนโยบายอาหารปลอดภัยในโรงเรียนเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนเป็นไปทั้งระบบนะคะชุมชนปลูกโรงเรียนช่วยรับซื้อเด็กๆได้ทานผักปลอดภัยตรงนี้พ่อแม่เขาก็เห็นด้วยในการขับเคลื่อนนะคะก็ค่อยๆดำเนินการจนกระทั่งนะคะวันนี้นะคะชุมชนก็ได้มีผลผลิตเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน
พอดีไปรู้จักกับกลุ่มกินสบายใจ เรากินเราทานพืชผักที่เราปลูกเองที่เรามั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นพิษเนี่ย เราก็อยากให้คนรอบข้างเราแล้วผมไปขายของที่โรงพยาบาลมะเร็งด้วย เจอเยอะมากคนไข้ด้วยโรคมะเร็ง ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ของตัวเองตรงนี้ไปเผยแพร่ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องเราได้หันมาใส่ใจกับสุขภาพ
ตลาดสีเขียวคูเมืองนะคะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่คะที่ร่วมกับทั้งชุมชน ผู้ที่ได้ผลประโยชน์ก็คือเกษตรกรนะคะอย่างน้อยๆนะคะเขาได้รายได้นะคะได้รายได้จากการปลูกไม่ต้องเดินทางไปขายในตัวเมือง คนในชุมชนก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการบริโภคผักที่ปลอดภัยเด็กๆก็ได้ร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนในเรื่องของการขายนะคะในเรื่องของการผลิตตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะคะทั้งนักเรียนผู้ปกครองชุมชน
ตอนนี้เราก็มีการแปรรูปสินค้าเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ทานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นในรูปแบบของ Farm to Table ทุกคนที่ทานอาหารทุกจานที่เกิดขึ้นจาก Farm to Table คุณจะมีส่วนช่วยดูแลรักษาธรรมชาติ เรากำลังจะเดินไปในทิศทางต่อไปคือการทำให้ผู้บริโภคกลายเป็น Change Agent คือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกันกับเกษตรกร
เราทำตลอดห่วงโซ่อาหาร เราส่งเสริมการผลิตทำคุณภาพมาตรฐานเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือกับผู้บริโภค สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ทำตลาดในหลาย ๆ ระดับ เพราะฉะนั้น พลังของการบูรณาการเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญในการรับมือกับภาวะวิกฤตค่ะ